แม้ปลายทางจะจบลงที่จากลา ไม่ได้แปลว่าความรักต้องจากหายไป แม้ทางเดินจะต่างกันและห่างไกล ทุกๆความรู้สึกที่ดีไม่ห่างหาย ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงาม ให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการ ให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน แม้ว่าเราต้องปล่อยมือออกจากกัน ทุกความทรงจำไม่เห็นต้องปล่อยทิ้งไป ช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ผูกพัน ขอให้ความรู้สึกนั้นไม่ผ่านไปไหน ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงาม ให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการ ให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงาม ให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการ ให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิ
จากใจกลุ่มวิชาการถึงท่านขนส่งจินตนานะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ การเดินทางไปสู่เป้าหมายปลายทางที่ปลอดภัย จะมีสักกี่คนคะที่ถึงจุดหมายได้อย่างสง่างาม ไม่ด่างพร้อย สมศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำและนำความผาสุกมาสู่องค์กร และท่านคือคนคนนั้นค่ะ ความดีของท่านจะจารึกอยู่ในใจมิจืดจาง ขอให้ท่านได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ พวกเรา รักท่านขนส่งจินตนาค่ะ
ยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะ เดินทางมาใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ขอให้หัวหน้ามีความสุขทุกวันหลังเกษียณนะคะ
หัวหน้าคะขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะ ที่ผ่านมาขอขอบคุณหัวหน้าทุกสิ่งอย่างนะคะ รักและเคารพหัวหน้าตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุยืนนานยืนนานหมื่นปีหมื่นหมื่นปี บาย
ขอบคุณหัวหน้านะครับสำหรับทุกๆอย่างครับ ขอให้หัวหน้าดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับหัวหน้าขอให้หัวหน้ามีความสุขมากๆครับ สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับยินดีกับท่านขนส่งด้วยนะครับ ขอให้ท่านใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขครับ
ขอบคุณหัวหน้านะครับที่เมตตาและสอนงานทุกอย่างทุกเรื่อง ขอให้หัวหน้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณหัวหน้าทุกสิ่งอย่างนะครับ แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับขอบคุณครับ
ความประทับใจส่วนตัวนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่ได้เห็นหน้าค่ะ แค่ได้ยินเสียงท่านนะคะ ก็รับรู้ได้ว่าเจ้าของเสียงนี้เต็มไปด้วยความเมตตาและรู้สึกรักทันทีเลยค่ะ และห้องนี้คือห้องที่ท่านได้ริเริ่มสรรสร้างสิ่งดีๆ ปุ้มจะรักษาและต่อยอดสิ่งดีๆสืบไปค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ ผมหัวหน้าวัดหัวหน้าฝ่ายทะเบียนรถสำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธรขอเป็นตัวแทนกล่าวแสดงความรู้สึกแทนเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนรถในโอกาสที่ท่านจินตนาสูตรมงคลท่านขนส่งจังหวัดยโสธรเกษียณอายุราชการในปีพ.ศ. 2567 นี้ผมเองนั้นถึงแม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านได้ประมาณ 10 เดือนก็ตามแต่พวกเรารับรู้ได้ถึงความรู้สึกในความมีเมตตากรุณาและได้รับความอบอุ่นจากท่านขนส่งจังหวัดยโสธรท่านเป็นผู้บังคับบัญชาในเวลาราชการท่านเป็นพี่นอกเวลาราชการซึ่งให้คำแนะนำพร่ำสอนและได้รับความอบอุ่นในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการในปีนี้พวกเราขออวยพรให้ท่านเกษียณด้วยความสำราญสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ท่านจะอยู่ในใจของพวกเราเสมอบ้านน้อยหลังนี้ครับยินดีต้อนรับท่านเสมอครับขอบคุณครับ
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใด
เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของท่านผอ.
รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
จินตนาสูตรมงคล ขนส่งจังหวัดยโสธรขอขอบคุณท่านผอ.ที่ทำหน้าที่อย่างภาคเพียร
ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
ให้กับวัน DLT ของพวกเราอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดฝ่ายใบอนุญาตขับรถขอให้ท่านผอ.มีความสุขในวัยเกษียณ
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา
รักนะคะ
วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกทีที่เธอหนาวทุกทีที่เธอเหงาจะมีฉันอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ
สวัสดีค่ะ งานบริหารงานทั่วไปค่ะ ในนามของงานบริหารนะคะ พวกเราก็ขอขอบพระคุณหัวหน้าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความดูแล ให้ความรักเอาใจใส่กับพวกเราด้วยดีเสมอมานะคะ ท่านคอยให้คำแนะนำอบรม แล้วก็ชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติงานให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แม้ท่านจะปวดหัวแล้วก็เหนื่อยกับพวกเรามาบ้างนะคะ พวกเราก็มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จตามที่ท่านมอบหมายนะคะ และในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ ท่านก็จะก้าวสู่เส้นชัยในการทำงานได้อย่างภาคภูมิแล้วค่ะ พวกเราก็ขอแสดงความยินดีกับท่านเป็นอย่างสูงนะคะ และพวกเราก็จะรักนะคะ แล้วก็คิดถึงท่านตลอดไปค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ที่เราไม่ได้พบเจอ
ในนามของฝ่ายตรวจสภาพรถขอให้ควรให้ท่านหัวหน้ามีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในวันพักผ่อนท่องเที่ยวพักผ่อนให้มีความสุขมากๆครับในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านหัวหน้าที่ให้ความรักความเมตตาให้โอกาสฝ่ายตรวจสภาพเสมอมา ฝ่ายตรวจสภาพยังเคารพรักท่านเสมอครับ
ก้าวข้ามผ่านวันวานที่แสนภาคเพียรสู่วัยเกษียณด้วยใจที่แสนภาคภูมิ แม้เหนื่อยกายพอถึงเส้นชัยใจ ช้ำชุก เลยวัยสาวหนุ่ม เหลือเพียงใจ สง่างาม
เป็นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงา สัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน
ก้าวข้ามผ่านวันวานที่แสนภาคเพียร สู่วัยเกษียณด้วยใจที่แสนภาคภูมิ แม่เหนื่อยกายพอถึง
ที่เราไม่ได้พบเจอ วันนี้ได้เจออีกครั้งแค่เพียงจุดหมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้า หนูหัวหน้าสาขาเลิงนกทานะคะ
ย
ขอเป็นตัวแทนของน้องๆสาขานะคะ
ใจความที่เธอถามเธอ
ถือโอกาสวันนี้ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าในวาระที่หัวหน้าเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหัวหน้าทุ่มเท ทั้งกายและใจให้กับการทำงานจนเป็นที่เคารพรักของ น้องๆทุกคน ขอให้หัวหน้ามีความสุขในวัยเกษียณ และขอขอบพระคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ ที่พวกเราได้มีโอกาสร่วมงานกับหัวหน้านะคะ ขอให้หัวหน้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราบ้างนะคะ รักหัวหน้าค่ะ
ฝากดูแลตัวเองเช่นกัน
สวัสดีค่ะ สบายดี ค่ะ ในนามของสำนักงานขนส่งสาขามหาชนะชัยนะคะ วันนี้ น้องๆนะคะ น้องๆมีความ น้องๆฉีกยิ้มด้วย น้องๆฉีกยิ้มด้วย น้องๆฉีกยิ้มด้วยนะคะ
ยิ้มใส่กล้อง
น้องๆในสำนักงานขนส่งสาขามหาชนะชัยวันนี้นะคะ โดยหนูเองนะคะ หัวหน้าหนูเป็นตัวแทนของน้องๆนะคะ หนูเป็นหัวหน้าสาขา แต่หนูเป็นพี่ของน้องๆนะคะ คนนี้เป็นเพื่อนนะคะ คนนี้เป็นเพื่อน แล้วก็วันนี้เรามา แสดงความรู้สึกนะคะ เรามาส่งหัวหน้า เรา มาแสดงความยินดีนะคะ ที่หัวหน้า ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาอย่างสวยงามนะคะ เกษียณอย่างสวยงาม ก็พวกเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หัวหน้าเป็นหัวหน้าที่ ใจดีนะคะ หัวหน้าอยู่กับหัวหน้าแล้ว มีความรู้สึกอบอุ่นค่ะ หัวหน้าไม่เข้มงวด ถามว่าดีไหมคะ ดีไหมคะ หัวหน้าไม่เข้มงวด
ดีครับ
ดีไหมคะน้องๆ หัวหน้าไม่เข้มงวดแต่บางทีก็ไม่ดีนะคะ หัวหน้าใจดีเกินไปทำให้ลูกน้องหนูเหลืองหมดเลย หัวหน้าไม่ดุเลยนะคะ หัวหน้าจะอยู่ในใจของพวกเราเสมอนะคะ ขอให้หัวหน้ามีความสุขขอให้หัวหน้ามีสุขภาพแข็งแรงขอให้หัวหน้าประสบความสำเร็จในสิ่งที่หัวหน้าคิดไว้ว่าจะทำขอให้หัวหน้ามีความสุขในสิ่งที่หัวหน้าจะคิดไว้ว่าจะทำหลังจากหัวหน้าเกษียณนะคะ
พวกเราก็น่าจะมี
โฟกัสหรือยังไผ่น้อได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนี้คือหัวหน้าจินตนาสูตรมงคลค่ะ Love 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 สวัสดีค่ะ
นานแค่ไหน ไม่ลืมเธอ